สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ ขนลุก แตงโมเฮี้ยน หมอปลายเจอดีกระจกบ้านแตก หมอปลายทักแรง ดวงวิญญาณ แตงโมเฮี้ยน ทวงความยุติธรรม เล่าวินาทีที่เจอดี จนกระจกประตูบ้านแตกทั้งบาน ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมจับตาสำหรับคดีของดาราสาวแตงโมนิดา และยังคงเป็นที่แคลงใจของสังคม พร้อมรอการพิสูจน์จากกระบวนการยุติธรรมต่อไป ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบมาทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวใน รายการคนดัง นั่งเคลียร์ทางช่อง แปด ในเครือ อาร์ เอส Group ว่าดวงวิญญาณยังคงแข็งเฮี้ยนรอทวงความยุติธรรม ยังไม่ได้ไปในที่ที่ควรไป อย่าหาว่าดิฉันงมงายเลยนะคะ มันปิดคดีไปแล้ว มันจบลงไปแล้ว ทำไมอยู่ๆ มันผุดขึ้นมาเหมือนดวงวิญญาณไม่ยอมไปผุดไปเกิด เขาถึงกลับมาเรียกร้องความยุติธรรมหรืออะไร คือปลายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกมาตลอด ตั้งแต่ตอนแรกที่เกิดเหตุเลยอะพี่แตงโมไม่ยอม แล้วก็เป็นดวงวิญญาณที่ค่อนข้างเฮี้ยนพอสมควร แล้วถ้าพูดกันตรงๆ ก็คือยังไม่ได้ไปในที่ที่ควรไป เพราะฉะนั้น ถ้าถามเรื่องของอิทธิพลของดวงวิญญาณที่ยังต้องการเคลียร์ตัวเองอยู่อะค่ะ ก็ถือว่ามีอิทธิพลพอสมควร ยังไม่แฮปปี้ยังไม่พร้อมที่จะไปเกิด เพราะฉะนั้นดิฉันถามหน่อยค่ะ เธอมาทวงความยุติธรรมหรอคะ จริงๆความยุติธรรมดวงวิญญาณพี่เขาก็ทวงตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ ที่หนูบอกว่าจริงๆควรจะจับได้ตั้งนานแล้ว เพียงแต่ว่ามันเกิดเหตุอะไรสักอย่างหรือเปล่าที่มันทำให้ขยับไปขยับมาแล้วก็เลื่อนออกไปเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆมันควรจะเสร็จมานานแล้วนะ เรื่องนี้เอาใบบัวมาปิดช้าง ประมาณนั้น หมอปลายก็อาจจะมีการสื่อสารกับท่านยม เคยถามท่านไหมคะ ว่าน้องแตงโมเสียชีวิตเพราะอะไร เอาแบบที่มีครั้งหนึ่งที่เคยมีคนมาสัมภาษณ์ในเรื่องของพี่แตงโมประตูที่บ้านปลายอะค่ะ กระแทก กระจกแตกทั้งบานเลย แล้วปลายก็เห็นเป็นภาพดวงวิญญาณ ซึ่งปลายจริงๆไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวปลายก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น พี่เขาก็บอกมาพอสมควร ซึ่งเจ้าตัวเอง เขาก็ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาโดนอะไรบ้าง เขาเรียกว่าไม่รู้ตัวอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้น นิทานที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่ได้เตรียมกันก่อน ไม่ได้รู้ล่วงหน้าเหมือนอาจารย์นัดหนูไปทานข้าวแล้วอาจารย์ก็พาหนูไปเที่ยว เที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้ไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆไปเจอสภาพแวดล้อมที่เราไม่แฮปปี้ เจอโรงงานร้างให้หนูไปจับผี โดยไม่มีอุปกรณ์หนูก็ป้องกันตัวไม่ได้อะไรแบบนี้ อันนี้จากที่เคยสื่อเมื่อตอนโน้นนะคะ ถ้าถามแบบชาวบ้านเชื่อไหมคะ ว่าน้องแตงโมไปฉี่อะค่ะ ไม่เชื่ออะค่ะ เขาใส่เป็นกึ่งบอดี้สูทมันถอดยากมากนะคะ มันพูดมาด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเป็นผู้หญิง คือหนูมองว่ามันไม่ใช่เหตุผลทั้งปวงไม่ใช่เลย แล้วเธอคิดว่าถ้าไม่ได้เสียชีวิตด้วยเหตุผลนี้ เธอคิดว่าอะไร เรารู้กันสองคนเงียบๆอย่าเอ็ดไป หลังจากสิ้นเสียงในคำถามนี้หมอปลายพรายกระซิบก็ได้สื่อสารออกมาด้วยท่าทางแทนคำพูดที่ดูแล้ว ตีความไม่ยาก และค่อนข้างที่จะน่าตกใจแฟนๆ ต้องลองเข้าดูย้อนหลังว่าหมอปลายพยายามที่จะสื่อสารอะไร งานนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณรับชม สุดท้ายแล้วรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ เป็นดีที่สุด